ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ตามข่าวประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บัตรคนจนมกราคมหกแปดนี้ได้เงินรูดซื้อเพิ่มกี่บาท มีคุณผู้ชมถามมานะครับ สตางค์ไปตามข่าวจากทางกรมบัญชีกลางแล้วนะครับ ขอพูดตรงๆเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ในวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับ ไม่มีการเพิ่มเงินรูดซื้อ ทุกรายการยังได้เหมือนเดิมนะครับ เงินรูดซื้อยังได้ สามร้อย ค่าก๊าซหุงต้มยังได้ แปดสิบ ค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะยังได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อเดือนนะฮะ ดังนั้นของขวัญปีใหม่ จะไม่มี ในบัตรคนจนปีนี้ อันนี้ขอพูดตรงๆเนาะ ซึ่งหลายคนก็อยากให้รัฐบาลเพิ่ม แต่สตางค์ก็ไปเช็คแล้ว รัฐบาลไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลยนะครับ เพราะรัฐบาลอาจจะคิดว่ากลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่าจะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ไปแล้วประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเพิ่มอะไรอย่างไร เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ตลอดตลอดเนาะ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ